อ้าวพี่ดาว
ไม่ได้พี่ถอยกลับไปใหม่เลยถอยไปนู่นเลย ถอยไปนู่นเลยแล้วส่งมาใหม่
เนี่ยไปตรงไอ้คันพี่เนี่ยนี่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  ให้คันดำชุดก่อนเนี่ย
ดำไม่ขึ้น
มันต้องมันต้องขึ้นลายนี้มันจะได้ขึ้นง่ายพี่
แล้วพี่เอาหน้าพยายามเอาหน้าเกาะตรงนี้ไว้อะ พอพอมาพี่เอาหน้าเกาะนี่ไว้
ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไม่ต้องไม่ต้องกระแทกพี่ ห้วยสะพาน เนินอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
ถอยถอย
ไม่ได้จูงเอาไว้ไหม
ถอยปุ๊บ
เอาเรื่องอยู่ทางเลี้ยว
รอดไหมรอดยัง
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดเลย ลื่นจังเลย
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
เราผ่านมาเรียบร้อยครับ
ครับ เรารอชมอย่างเดียว
ไปทีนี้พี่ส่งให้ได้
เก็บเอาได้ป่ะ
ได้ได้เขียนแล้วก็ได้
ทำไงให้ได้ขึ้นได้พี่
เอนดูโรไปไทยแลนด์ ไป
แรงกว่าเดิม เอ๊
เอาไว้เอาไว้ต้นไม้พี่
รอดแล้ว
รอดแล้ว ยางยาง ยาง ยาง
เอาพี่ดาวเอา
พี่ดาวสู้เขา
หาไปก่อนเลย
ไป เฮ้ย
รอดยังรอดยัง
เอาแล้วแล้ว
เห็นกล้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นกล้อง
โอ้ย ไป ไป สวย สวย
ไม่ต้องไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
สวย อ่า ตอนอย่างนี้
มันอยู่ในแผนของผม มันอยู่ในแผน
อ่า
ขุดหลุมไว้เนี่ยแผนของพี่ว่าเนี่ย
แผนใหญ่เลยพี่แผนใหญ่เลย โอ้ ปั่นเรียบร้อย เอ๊ะ อ๋อ
กับดักใครอะกับดักใครอะ
ยกล้อเลยยกล้อเลย เหยียบหินยกล้อเลย โอ้ยเหยียบหินยกล้อแม่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ พักก่อน <laughs> เหยียบหินยกล้อเลยเนี่ยพี่ดาว โอ้ย
โผล่ขึ้นมาไม่รู้ว่าทางไปทางนี้ไง
อืม
พี่บอยมา
มาพี่ กล้องเพียบเลย ปีนหินไปเลยปีนหินไปเลย พักก่อน
ติดอีกแล้ว
น่อย่าดับ
เนี่ยเหมือนมีสายช็อตตรงเนี้ย
สายมันขาดหรือว่าต้องไปต้องไปไล่ไฟใหม่อะ
แต่ไม่ได้โชคมันยืดสุดอ่ะ